ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่นะครับ อยู่ติดกับถนน 6 เลนนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 24 เส้นโชคชัยเดชอุดมนะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ 173 ไร่ 2 งาน 92 ตารางวา โฉนดใบเดียวนะครับเจ้าของที่ดินได้ทำการรังวัด ปักเสาคอนกรีตนะครับ แต่ละจุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการรังวัดล่าสุดเมื่อ 2565 นะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ จะเป็นที่สูงอยู่บนเนินนะครับ อยู่สูงกว่า ถนน 6 เลนนะครับ ด้านหน้า สูงกว่าถนนอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรได้นะครับ ลักษณะของดินนะครับจะเป็น ดินแดงนะครับ เป็นดินแดงปลูกทุเรียนได้นะครับ ของเราจะอยู่ฝั่ง ขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่ทำเลดีนะครับ เหมาะสำหรับทำธุรกิจ เหมาะแก่การลงทุนนะครับ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 1,300,000 บาท ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ จะเป็น ปั๊มน้ำมันพีทีนะครับ แปลงนี้นะครับ ไม่ต้องถมดินเพิ่มนะครับ มาลงทุนทำธุรกิจได้เลย เนื่องจากอยู่สูงกว่าถนนประมาณ 1 เมตรนะครับ แนวเขตที่ดินชัดเจน รูปแปลงที่ดินนะครับ ดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับ หน้ากว้างติดถนนนะครับอยู่ที่ 155 เมตรนะครับ ที่ดินจะหันหน้า มาทางทิศเหนือนะครับ มีไฟฟ้าพร้อมนะครับประปามีพร้อมนะครับ บริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ด้วยนะครับ ด้านลึกนะครับจากถนน ด้านหน้านะครับ ไปจนถึงถนนคอนกรีตด้านท้ายนะครับ จะมีความลึกอยู่ที่ 1,000 กับอีก 90 เมตรนะครับ 1 กิโลเมตรกว่าๆนะครับ จากหน้าแปลงที่ดินไป ยันด้านท้ายนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นทางเชื่อม ระหว่างจังหวัดนครราชสีมานะครับ ปลายทางที่จังหวัดอุบลราชธานี เดินทางจากโคราชไปบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษปลายทางที่อุบลราชธานีได้นะครับ 173 ไร่ 2 งาน 92 ตารางวานะครับ เป็นที่ดิน ฟาร์มหมูเดิมนะครับ ปัจจุบันมีสิ่งปลูกสร้างนะครับ บางส่วนนะครับ ไม่ได้มีการประกอบกิจการแล้วนะครับ สิ่งปลูกสร้างก็อาจจะมีลักษณะล้างๆนะครับ ไม่มีการทำประโยชน์แต่อย่างใด แนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ 382 เมตรนะครับ แปลงนี้จะอยู่ห่างจาก เทศบาลตำบลหนองหัวแรดนะครับ มาประมาณ 450 เมตรนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็น โรงเรียนบ้านหนองหัวแรดนะครับ สามารถเดินทางไปยัง ท่าอากาศยานนครราชสีมาได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้กับตัวอำเภอ หนองบุญมากนะครับ ใกล้กับโรงพยาบาลหนองบุญมาก ประมาณ 4 กิโลครึ่งแค่นั้นเองนะครับ แนวเขตที่ดินนะครับ ดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเรานะครับ ลักษณะของดินนะครับ จะเป็นดินร่วนสีแดง แบบนี้เลยนะครับ มาประกอบกิจการนะครับทำปั๊มน้ำมันทำ โรงงานนะครับได้เลยนะครับ แปลงนี้เป็นที่ดินสำหรับการลงทุนนะครับ เป็นที่ดินทำเลดี เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านท้ายของแปลงที่ดินนะครับ ว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านท้ายของแปลงที่ดินนะครับ ด้านท้ายของแปลงที่ดินจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับ ขนาด2ช่องจราจรนะครับ ถนนมีความกว้างอยู่ 5 เมตรนะครับ ของเราจะมีด้านท้ายติดถนนคอนกรีตนะครับ ยาวถึง 382 เมตรนะครับ ยาวไปจนถึงต้นไม้ตายด้านนู้นเลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับสามารถเชื่อมไปยังตัวหมู่บ้านนะครับออกไปยัง ถนน24นะครับ เส้นเดียวกับ ที่อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรา ด้านนี้นะครับไปอีก450 เมตรจะเป็นเทศบาลตำบลหนองหัวแรดนะครับเป็นถนน4เลนเช่นเดียวกัน นี่นะฮะจะเป็น ที่ดินนะครับทางด้านท้ายนะครับจะเป็นไร่มันนะครับลักษณะของดิน จะเป็นดินร่วนสีแดงทั้งแปลงเลยนะครับ ปลูกทุเรียนได้นะครับพื้นที่บริเวณนี้ทำเป็นสวนผลไม้ปลูกทุเรียนได้ทั้งหมดเลยนะครับปลูกผลไม้ได้ทุกชนิดนะครับ เงาะทุเรียนมังคุดนะครับปลูกได้ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับประมาณ270 กิโลเมตร ใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถที่จะกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ ท่านใดต้องการดูโฉนดที่ดินนะครับรูปแปลงที่ดินนะครับตามโฉนดที่ดินนะครับ มีโฉนดใบเดียวนะครับเป็นที่ดินแปลงใหญ่173 ไร่ 2 งาน 92 ตารางวา หลังวัดตรวจสอบแนวเขตที่ดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้น ราคา 1,300,000 บาทต่อไร่นะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่ทำเลดีติดถนน6เลนนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ